กมลวรรณยอดเพชรก็คว้าแชมป์เทนนิสเยาวชนเก็บคะแนนสะสมโลกสัปดาห์ที่ 2 นะครับ การแข่งขันเทนนิสเยาวชนนานาชาติเก็บคะแนนเยาวชนโลก ITF World Tennis Tour Junior สัปดาห์ที่ 2 ที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานี หญิงเดี่ยวในรอบชิงชนะเลิศกมลวรรณยอดเพชร นักหวดลูกสักหลาดดาวรุ่งไทยวัย 16 ปี มือ 2 ของรายการเจอกับ ซูยันตันจากสิงคโปร์คู่นี้ดวลกัน 3 เซตและเป็นกมลวรรณที่เอาชนะไป 6-2 5-7 6-2 ได้ครองแชมป์หญิงเดี่ยวรับคะแนนสะสมไป 60 คะแนนครับและก็นับเป็นแชมป์ ITF จูเนียร์รายการที่ 3 ของกมลวรรณด้วยครับ ทางด้านชายเดี่ยวแชมป์เป็นของฮายูคาวานิชิจากญี่ปุ่นมือ 4 ของรายการหลังที่เอาชนะฮิเตช โชฮานจากอินเดีย 2-0 เซตนักเทนนิสญี่ปุ่นได้แชมป์ชายเดี่ยวรับคะแนนสะสมไป 60 แต้มนะครับ ส่วนผลชายคู่โคชิโร่นากามาเอะกับยูกิโอคาฮาชิคู่มือหนึ่งของรายการจากญี่ปุ่นก็ได้แชมป์ไปครับ